เฮ้ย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 มันลอยค่อยเอ้ยน้อยเจ้าเห็นไหมข้างหลังข้างหลังข้างหลังถอยมาข้างหลังอ่ะไปเออตรงมาตรงมาตรงมานั่นละนั่นละนั่นละ นั่นละนั่นละ นี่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 อยู่นี่อยู่นี่จิ้มมาจิ้มมาที่ล่ะจิ้มมา เอา จิ้ม เอา ล็อกเป้าล็อกขับยากกว่าเดิมอีกทีเนี้ยเอาจะพีชีพดีไหม
ขับไม่ได้ก็อย่าขับดิ
เอาเฮ้ย
ให้คนอื่นขับไปดิ
ไม่ดีไม่กากว่าปิดไม่ไป
พี่อากา
เอ้ยมีแต่พูดว่ากากกากกากมาช่วยไผ่เลยหนูนอนตายอยู่หนูมาช่วยเอาเล่นแบบนี้กลับไปชงนมเปรี้ยวกินดีกว่าไว้ไททันอย่ามาเล่นเกมผู้ใหญ่เขาเล่นเลยว่ะจับแป้นเป็นเปล่าจับเมาส์เป็นเปล่าใครโหลดให้อ่ะแม่โหลดเกมให้ป่ะรู้จักเปล่าคำว่าคิวอ่ะ ตอนนี้ Garena Delta Force มีอัปเดตใหม่เข้ามาเพียบ ไม่ว่าจะเป็น map Fall ที่ซุมเจ้ากำลังแนมเบิ่งอยู่ตอนนี้ และยังมีพาหนะใหม่เข้ามาอย่างเครื่องบินรบ F-45A ปืนกลยิงถล่มสะใจสุดๆ และพบกับ collab สุดพิเศษ Arknight Delta Force Skin Operator Hack Claw X Wish Adele วันที่ 26 กันยายนนี้ ยืนยันภารกิจอีกครั้ง ยืนยันภารกิจอีกครั้ง นายพลแรปเปอร์ต้องการอะไรครับผมฮะก้อยเสือคั่ว ร้านไหนครับเปลี่ยนอะไรนะก้อยไม่ใส่คั่วไม่ใส่ผักชีไม่ใส่ลาบไม่ใส่พริกไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่ถุงไม่เอา ได้เวลาแล้วซุมเจ้านายสั่งมาละไปเอาชีวิตรอดในโหมดใหม่กับทีม Deathmatch บอกเลยว่าถ้า MVP ก็ต้องเป็นควายป้าใช่ไหมครับนายพลเปลี่ยน ไมค์ด้วยเหม็นหมดแล้วเนี่ยโอ้นายพลค่อยหล่อเนาะโอ้ถามว่าพี่แป้งรับมาจากไหนครับนายพลแรปเปอร์บอกนี่เลยซุมเจ้าป้าเขาให้นี่เลยครับกับ season pass ใหม่ War Blade เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ ขอโอกาสบอกค่อยให้โอกาสเจ้าเด้อแค่เลเวล15ก็ได้แล้วพ่อตู้ นี่แรปเปอร์ไม่เอานะเกรงใจมีดีนะเกรงใจ บุยอุ้ยโคตรเท่และตอนนี้ Garena Delta Force เขาแจกหนักสุดปิ๊งกิจกรรมครบรอบ1ปีแจก 3,900 Delta Ticket และ skin ฟรีเพียง login ภารกิจระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 23 กันยายนถึง 6 พฤศจิกายนนี้เด้อสุมเจ้าปะเราไปดูโหมดใหม่ของเรากันดีกว่าเด้อกับโหมดใหม่ครับโหมดทีม Deathmatch 8v8 สุดมันมาคู่กับนี่เลยแผนที่ใหม่ Front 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 ค่อยออกเสียงถูกไหมซุมเจ้าคอมเมนต์ด้วยนะไอ้ลองซุมเจ้าลองพูดดู เจ้าลองพูดด้วยนะ โอ้ยมียิ้ม มียิ้มมียิ้มนั่นน่ะอย่ารอช้าให้ย่ายาว โฟะเขาให้ ไปครับเถ่าอยู่ผู้เดียวเลยตัวนี้นะถ้าค่อยไม่ MVP คอมเมนต์ว่าไหวได้เลย เริ่มเลย เริ่มมา ก็เล็งเลย อุ้ยเก็บหนึ่งแล้วเนี่ยเก็บหนึ่งก็เนี่ย headshot เป็นหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย อุ้ย มาจ่อเกิน ได้ดิทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ปะเฮ้ยเราใช้โดรนได้เว้ย นี่ไงโดนสอดแหนมไปก่อนโอ้ยมันอยู่หลังกับบังเกอร์เพื่อนเอาได้นะเนี่ย มันบอกเพื่อนหรือบอกตัวเอง
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
เฮ้ยโอ้โดนสอยหลังเพื่อนก็โดนสอยหลังกันหมดเลยเนี่ย เฮ้ย
Our efforts have been unsuccessful, but we'll come back stronger.
ได้รับท่าทางของพ่อใหญ่แรปเตอร์ตัวนี้ขอโทษครับผมขอโทษครับ
เมื่อไรหนอที่เธอจะกลับมา
ขอโทษครับผมจะไม่โยนแล้วครับโอ้ผมไม่โยนแล้วครับ
ที่เธอจะให้
ตอนนี้ใครจะแพ้ก็แพ้ค่อยไม่แพ้เนาะ เกมไวตานี้เกมไวเลย โอ้โหไวจริงด้วยว่ะ เฮ้ย นี่ไงใครดีใครเด่นเฮ้ยเยอะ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  เฮ้ยเฮ้ยเองอีกแล้วนะสองรอบแล้วนะฟีน ฟีนโยกจอยขนาดนี้ ชนะไปเถอะ
มึงอีกแล้วเหรอ
ฟีนเล่นคนเดียวป่ะให้มันมีแฝดป่ะวะเราตาฝาดหมดหรือไง นี่ไง นี่ไง เอ้า โอ้โหมึงอีกแล้วเหรอ เออ นี่ไง ไม่ต้องถึงมือกับตันฆ่าไปแล้ว88ท่านเป็นไงเล่นมาแบกกันวะ แก๊งเรามันสุดยอดว่ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะอ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่แก๊งเราเหรอไม่ใช่ <laughs> เขินนะเด้เดี๋ยวเราไปลองแมปใหม่ฟาวกันดีกว่าฟาวนี่ไงแผนที่ใหม่ฟาวฟาว แต่แมปนี้เขาบอกว่าสนุกมากนะสุ่มเจ้าไปกันเลยครับพ่อใหญ่แรปเตอร์ปั้มมาครับเราก็ไปกับพ่อใหญ่แรปเตอร์คอปเตอร์แรปเตอร์ทูดันไม่เกรงใจใครอุ้ยแขนเหี่ยวเว้ย โอ้แบบฟาว เราก็มากันเลยอะครับผมขับเฮ้ยโอ้ เราก็ขี่แล้วไอพ่นใส่เข้าไปเลยครับสวดเขาให้ เดี๋ยวก็เท่เลยอะ โอ้เฮ้ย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 อุ้ยอย่าบ้าเฮ้ยเรากระโดดเลยดีกว่าไปที่สูงปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยมันมีโดดร่มระยะสั้นด้วยว่ะแบบนี้มันสู่ศัตรูเป็นดงเลยอะ เป็นดงบัง นี่ไง ล่วงไปแล้วหนึ่งเราขอลองใช้ skill พ่อใหญ่แรปเตอร์หน่อยว่ะ ปึ๊บ โอ้สังเกตการมีโดรนสังเกตการเพื่อน 72:45 นาทีเที่ยงคืน15 นาทีเพื่อนฉันคงอยากรู้อยากให้เธอได้รู้ ไอ้เพื่อนเราก็ตายบ่อยเกิน
เพื่อนไม่ช่วยเลยว่ะ
โอ้ยอย่าตายดิครับอย่าตายดิครับหนู เฮ้ยลวงเฮ้ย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  เฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะ
เออพี่เลิกพูดดี
โอ้มันต้องคอเกมป่ะน้องเฮ้ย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 มาดิมาดิ รู้จักเฮ้ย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 มาดิมาดิมาดิอีกนัดหนึ่งเฮ้ยกระสุนหมดอุ้ยชุบอุ้ยชุบมันลอยนวลอุ้ยกูแค้น
กูแค้นไอ้เหี้ยมึงทำให้กูเป็นแบบนี้ กูแค้นไอ้เหี้ย
กูแค้นเกมเขาก็มีให้คุยกันได้ก็คุยหน่อยเขามีโหมดให้คุยกันได้
เอ็งเกิดมาเงียบๆดี
ตอนไหนนี่แม่ออกจากบ้านด้วยเหรอ5 ทุ่มแล้วอ่ะแม่ออกจากบ้านด้วยเหรอโอ้บ้านไรเด็กเลยมีเด็กน้อยมีคอมแม่มาให้เล่นดอกเฮ้ยกด
เล่นบ้าน
missile ยิงตรงไหนอ่ะ มันไม่ได้ล็อกเป้า เกือบตาย เฮ้ยเฮ้ยดิ่ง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 ล็อกขึ้นล็อกขึ้นล็อกล็อกเป้าล็อกขับยากกว่าเดิมอีกทีเนี้ยเราจะพีชีพดีไหม
ขับไม่ได้ก็อยากขับดี
เอาเฮ้ย
ให้คนอื่นขับไปดิ
โอ้พี่มาทำคอนเทนต์น้องพี่ก็ต้องขับปะครับอยู่ไหนเนี่ยล่วงปะเนี่ยล่วงปะเนี่ยเฮ้ยไปไหนเนี่ยเอ้าโอ้ตายแม่มันก็
พี่คุยกับใครอ่ะ
คุยกับคนดูเป็นสตรีมเมอร์ด้วยนี่รู้จักไหมแป้งสามป๋องเคยดูเปล่า
อาแป้ก่อนเล่นเกมด้วยเหรอ
แป้งเลย อุ้ยโทษโทษเสียงในหัว ดังไป เสียงในหัวไม่ดังไป อุ้ย เสียสมาธิเลยว่ะเด็กนี่เฮ้ยเพื่อนมันนำแล้วอ่ะเราต้องเร่งมือแล้วนะเนี่ยโอ้เราจะแพ้แล้ว2,600แล้วอ่ะ 3,000 ก็จบแล้วนะเราต้องดึงธงก่อนชักธงเลย เฮ้ยเพื่อนยึดจีได้ เพื่อนยึดจีได้อีก
มึงยืนอย่างเงี้ย ยืนบนหัวกูซะเลยไม่ดีเหรอ
เฮ้ย อุ้ยตกใจลูกบักปอบนี่ปักไททันตัวนั้น96แล้วนะไม่คิดจะทำอะไรกันหน่อยเลยอุ้ย โอ้โหพ่ายแพ้
But we'll come back stronger.
โคตรกากเลย โคตรกากเลย
ดูนี่แบบไททันไหนวะ ไททันฆ่าไป24เหรอเราฆ่าไป35ว่ะ
เห็นอยู่ว่าเข้า15
บอกนี่ รู้ทันไม่เจ็บบอกเลยว่าตานี้ยังไงก็ชนะเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะรถถังบอกหรือเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์โอ้รถถังตัวเดียวเนาะ เฮ้ยป้อมปืน อุ้ยอุ้ยทัศนวิสัยยิงภัยแบบมีแต่วิญญาณเดินเรียงกันเป็นเข้าแถว เคารพธงชาติ มันตรงนี้ช็อตตรงนี้มันเฮ้ยตรงนี้มันว่ามีแต่ควันนะเด้ยิงหมดไม่สนควันใครเที่ยงคืน15 นาทีว่าเพกเด็กตีค่อยวะ เอ้ยเนาะ เฮ้ย อย่าบอกนะ บักเด็กนั่นบอก อุ้ยเก็บก่อนเก็บก่อนอุ้ย บักเด็กโอ้ยไททันน้อย โอ้ยเจอ
อีกแล้ว
ไม่ต้องมาเจอแต่เจ้ามาเจอแต่เด็กเกรียนก็บอกไปหลับไปนอนตี 2แล้วแหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันลอยค่อยไอ้ท่านน้อยมาช่วยเนี่ยไอ้น้อยเจ้าเห็นไหมข้างหลังข้างหลังข้างหลังถอยมาข้างหลังอ่ะไปเออตรงมาตรงมาตรงมา เออ นั่นละนั่นละนั่นละ นั่นละนั่นละ นี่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 อยู่นี่อยู่นี่เออช่วยหน่อยจิ้มมาจิ้มมาที่ล่ะจิ้มมา เจ็บ
ขอความเห็นใจด้วยครับผม เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้ แย่มากครับ
บอก นี่เจอคนแบบนี้ในทีมแบบนี้คนมาเจอเป็นร้อยเป็นพันคนเขาเล่นกันนะกดมาเจอใครมาเจอแบบนี่ ว่าหาป้าเจ้าติ เฮ้ย เฮ้ย วิ่งวิ่งเลย
กาเอ้ย
โอ้ยปานเล่นเก่งเลยเนาะตายเอาตายเอาน่ะช่วยเพื่อนก็มาช่วยเล่นแบบนี้แล้วมันถึงแพ้น่ะมัน1-1ได้ไหมดิก็ปากแจ๋วเถอะเนาะท่านนี่โตอยู่บ่หรือไงค่อยเหลือแต่มีด เอามีดไปแทงมันดีกว่าเว้ย เรามันสายนี่ลุยอยู่แล้วไงอะ มันสายลุยอยู่แล้ว
ขี้โม้อ่ะ
ไม่ดีไม่กากว่าปิดไม่ไป
พี่อากา
แต่เย็นด้วยพี่ดูเดี๋ยวไททันน้อยไม่ช่วยอะไรเลยเว้ยเพื่อนเอ้ยมีแต่พูดว่ากากกากกากมาช่วยไผ่เลยหนูนอนตายอยู่หนูมาช่วยเอาเล่นแบบนี้กลับไปชงนมเปรี้ยวกินดีกว่าเว้ยไททันอย่ามาเล่นเกมผู้ใหญ่เขาเล่นเลยว่ะดับแป้นเป็นเปล่าดับเมาส์เป็นเปล่าใครโหลดให้อ่ะแม่โหลดเกมให้ป่ะรู้จักเปล่าคำว่าคิวอ่ะ
ต่อคิวอะนะ
ต่อคิวอะไรคิวอ่ะคิวลิดคิว
ใช่
อ่านออกเปล่ากอไก่ถึงฮอนกฮูกอ่ะ ตาดีมีตามาตามมาเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยวไปนอนแป๊บนึง
ไอ้แม่เรียกไปนอนแล้วเหรอไปเด้ไปเด้ไม่ต้องมาเล่นแล้วร้านเขาจะปิดแล้วเด้
ไก่
กลับไปกินนมเปรี้ยววะล่ะอะค่าได้เท่าไหร่วะดูมันดูโอ้ไททันน้อยโห โหไททันน้อยตายไป4ตายไปเกินครึ่งโหลโอ้ยโอเคซุมเจ้าก็สามารถดาวน์โหลดกันได้แล้วใต้ description นี้เนาะใครขับเครื่องบิน F45 เก่งๆก็มาแบกน้องแน่ดาวน์โหลดแล้วมาแบกน้องใน Garena Delta Force แล้วเจอกันในเกมนะซุมเจ้า ปรึ้ง นี่ไม่ไปอีกอะตะอู้